วิธีรับมือกับคนที่มีอีโก้สูงโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์บางครั้งคนรอบข้างเรา บางคนเขาจะมีอีโก้สูง เราเบื่อหน่ายเราไม่ชอบ ถ้าเราเลี่ยงได้ เราก็เลี่ยง ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้น เราจะต้องทำใจ เพราะว่าคนที่มีอีโก้สูงอะครับ เขาจะนึกว่าเขาดี เขาเลิศ เขาถูกเสมอ คนอื่นผิด คนอื่นไม่ดี คนอื่นแย่ เพราะฉะนั้นใครๆที่อยู่รอบข้างเขาครับ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายไปซะทุกอย่าง แต่ที่สำคัญเลย เขาจะนึกว่าเขาดี เขาถูกต้อง เขาเด่น เขาเลิศอยู่คนเดียว แต่ที่จริงแล้วครับ เขาเป็นบุคคลที่น่าสงสาร เพราะว่าเขาเองภายในใจลึกๆ เขาขาดกำลังใจ ขาดความเชื่อมั่น ขาดมิตรที่แท้จริง และขาดการประสบความสำเร็จอะไรหลาย ๆ อย่าง เขาจึงจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เขาเองมีตัวตนขึ้นมาเหนือคนอื่นเท่านั้นเอง วิธีที่เราจะทำกับกลุ่มคนพวกนี้นะครับ เราต้องให้การเมตตาของเขา ให้ความสงสารแก่เขา เมื่อเขาได้รับความเมตตา ความรัก ความสงสารจากเรามาก ๆ เขาเองก็จะค่อย ๆ ทลายกำแพงมาเรื่อย ๆ เท่านั้นเอง และสิ่งที่สำคัญนะครับ เราเองต้องหาวิธีการชื่นชมเขาอย่างไรก็ได้ ด้วยใจจริง อย่าเสแสร้งนะครับ ต้องด้วยใจจริงที่เราเองต้องการชื่นชมเขาในสิ่งที่เป็นเขา ถ้าเราเสแสร้งขึ้นมา เขารู้ขึ้นมา เขาจะรู้สึกว่าเราเองเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าขยะแขยงขึ้นมาทันที แล้วเมื่อเราชื่นชมเขาอย่างจริงใจครับ เขาเองจะรู้สึกว่าเราเป็นบุคคลที่ปลอดภัยกับเขาทันที แล้วเชื่อได้ครับ เขาจะไม่คิดทำร้ายอะไรกับเรา เขาไม่คิดที่จะขู่เรา แล้วเขาจะไม่คิดที่จะเบ่งกับเราอีกต่อไป เพราะว่าเขาจะไม่ทำลายแหล่งความสุขที่เขามีอยู่ ซึ่งมันอาจจะเหลือน้อยนิดแล้วทีเดียว เพราะฉะนั้นครับ วิธีการเอาชนะคนที่มีอีโก้สูงง่ายนิดเดียว จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ